ก็คงจะปลอดภัยแหละถ้าเกิดว่ามึงไม่นับป่าในเนี่ยนะ
แต่ป่าเยอะขนาดเนี้ย มันจะไม่มียุงเหรอวะ
คือบ้านกูมียากันยุงอะแกขัดเลยแหละ
ระหว่างเดินแล้วไม่มีคน
จริงแต่กูผีออกมาเลย
โอ้ยเหี้ย
ออกมาพอดีเลยเดี๋ยวแม่กับพ่อออกไปทำธุระข้างนอกหน่อยนะ
แล้วก็มีแค่พวกหนูดิทำไม
ไปกระทันหันกันจังเดี๋ยวไปทำธุระเดี๋ยวมืดๆไปกลับ ดูแลเพื่อนๆดีๆขนมนะเดี๋ยวเขาออกมาเยอะแล้ว
แล้วก็อย่าซนนะปิดประตูรั้วด้วยเพราะมันมืดแล้วอันตรายนะเดี๋ยวพ่อแม่รีบกลับ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูช่วยดูพวกมันนี่อีกที
ได้ขอบคุณมาก
จ้าโอเคเก่งมากจ้า
รองเท้าก็เอาวางไว้แถวนี้นะ ตื่นเต้นว่ะก็วันนี้กี่
ทำงานอยู่
เหี้ย
เอ้ย งานเซ็กซี่ ดีจังเนอะเราเสร็จก่อนเวลาสักพักเลย แบบนี้มันก็ ว่างอะดิ
งั้นไหนๆไม่มีอะไรทำแล้ว หาอะไรเล่นกันไหม
แต่มึงเน็ตตรงนี้กากจัดเลยนะถ่าย TikTok ยังถ่ายไม่ได้เลย กูว่าเข้าเกมไป ping แดงตายแน่อะ
งั้นเราจะเล่นอะไรกันดีอะ
งั้นนึกตั้งแอบปะ บ้านในกี่มันเหมาะเลยนะเว้ย
มึงเอาจริงดิ
กูว่าไม่ดีมั้งมันจะโพเพแล้วอะแล้วเดี๋ยวผีบังตาอีกนะ
ไม่เอาอะไรหรอกไอ้พวกนั้นอ่ะมันโผล่ช่วงค่ำๆนู่นสักตาเดียวไหม เดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้ว
มันก็ได้แหละ ก็ยังไม่ถึงกับค่ำขนาดนั้นอีกอย่างเราก็เล่นกันแค่ตาเดียวเองเนาะ
อืม แต่ว่าข้างนอกมันมีแต่ป่าเว้ยถ้าเราไปเหยียบอะไรเข้ามัน คงไม่ดีหรอก
เออจริง
แต่ว่าเราไม่ต้องไปเล่นตรงที่มันเป็นป่าก็ได้ คือมันก็มีที่ที่แบบไม่ใช่ป่าอยู่นะ
เออ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ได้อยู่แหละ
เอ้าแล้วไหนพวกมึงเห็นด้วยกันหมดเลยอะ
ก็นั่งโง่ๆอยู่นี่มันก็ไม่มีอะไรทำนี่หว่า
20นะมึงอ่ะ20นะ20นะไปแล้ว
เกือบโดนแล้วเนี่ย
อีกอย่างอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
เฮ้ย กูจะหาแล้วนะ เชียร์แม่งอยู่ไหนกันวะ สัตว์เอ๊ะ เฮ้ย โป้ง กูหามึงเจอ้แล้ว
โอ กูโดนคนแรกวะเนี่ย
เออ ใช่ มึงโดนคนแรก เฮ้ กูจะไปหาที่ไหนต่อวะ อาจจะเอ เอ๊ะ โอ้เดี๋ยวนะ เฮ้ย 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 ไม่เนียนไอ้สัตว์ ไม่เนียนเว้ย
เย้ยไม่น่าเลย
ออกมา
โอ้ย
ไม่เนียน ไม่เนียน
มึงเห็นได้ไงวะ
กูมือละ เอ๊ะ เฮ้ย แถวนี้มีใครอีกหรือเปล่าเอ่ย เขียนมาเอ๊ะ ฮันแน่ กูเห็นมึงแล้ว ออกมา ซ่อนที่หายากจังเลยนะมึง โหเพื่อน มึงนี่หาที่ซ่อนหายากหาลำบากนะเนี่ย
เออแถวนี้มันมีอ่ะ
เออก็จริงกูก็ไม่เถียงหรอก
เออ
อ้าว
อ้าว
มึงสองคน
อ่ะเจอแล้วเหรอ
ก็ตอนนี้เจอไอ้จุ้ยอ่ะ
เหลือใคร
ยังมีอีกสองคน
จะเอาใครก่อน
อืม นั่นดิ เอาเป็นว่า เจอใครก็คนนั้นแหละ เฮ้ย เดี๋ยวนะ กูเห็นไอ้เสื้อดำ
ไหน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 
อยู่นั่นน่ะ เฮ้ย ออกมาเลยอะ
เฮ้ย
เฮ้ย เนี่ยไม่ต้องมาทำเนียนเลยนะมึงอะ
โอ๊ยเกือบจะชนะอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เห็นแล้ว เอ้ย
แม่ง
มึงไม่ได้ชนะหรอกเชื่อเหอะออกไปได้แล้ว
โหมึง
เฮ้ยกูไม่ต่อนะเดี๋ยวไปล้างแผลก่อนอะ
เฮ้ยไปโดนมาตอนไหนอะที่วิ่งเมื่อกี้อะนะ
ใช่โดนกิ่งไม้บาดมาเลือดซิบเลยเนี่ย
เดี๋ยวกูไปเอาพลาสเตอร์ให้แล้วกัน
เออขอบใจขอบใจ
งั้นพวกมึงไปพักกันก่อนไหมอ่ะเดี๋ยวกูไปหาไอ้มีนต่อก่อน ไป เออวะ แต่ยังไงก็ตามอ่ะกูคิดไม่ออกจริงๆว่าไอ้มีนมันจะไปซ่อนที่ไหน
เอาละกูไว้ให้มันซ่อนอยู่ใกล้ๆกูเลยใกล้กูซ่อนเลยลองหาดู
ได้
หาเจอ
เอองั้นเดี๋ยวพวกกูไปดูเจอกัน
โอเค
หาเจอแล้วกัน
โอเค ไปนั่งพักกัน ไอ้มีน ออกมาได้แล้วกูยอมแพ้แล้วโว้ย เห็นไหมกูบอกแล้วกูเสี่ยงแกไม่ มีน ไอ้มีน มึงอยู่ไหนเนี่ย เอ๊ะแม่ง อยู่ไหนของมันวะเนี่ย โอ้ ช่างแม่งหาต่อดีกว่า ไอ้มีนกูยอมแพ้แล้ว ออกมาได้แล้วเว้ยขี้เกียจหาแล้วเนี่ยอยู่ไหนของมันวะ ไอ้มีน ไอ้มีน อยู่ตรงนี้ปะ เอา ไอ้เหี้ย ไหนบอกว่าอยู่ใกล้ๆกันวะ ไอ้มีน อยู่ไหนเนี่ย
อันนี้คือติดเสร็จแล้วเหรอ
ดีแล้วดีแล้ว
โอ้ กูหาไอ้มีนไม่เจอเลยว่ะ
เอา
ฮะจริงดิ บ้านกูมีอยู่แค่นี้มึงหาทั่วแล้วแน่นะ
เออกูหาจนทั่วแล้ว ไอ้เมย์มึงแน่ใจนะว่ามันนั่งอยู่ข้างๆมึงจริงๆอ่ะ
เออดิกูกับมันก็ซ่อนใกล้ๆกันไม่ใช่เหรอวะจะหายไปได้ไงอ่ะ
เอา
งั้นตอนนี้แม่เราไปช่วยกันหากันดีกว่า
หันไป
กูว่าเรารีบไปช่วยกันหาเถอะ
ไม่หายไหนของมันวะนี่จะตกน้ำมันงูฉกนะเว้ย
เรื่องคำพูดที่ดีจริงนะมึงเนี่ยถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาจริงๆมันจะขับออกมา
ก็มึงดูดิเราหาทั่วทั้งบ้านหาทั่วทุกที่แล้วไม่เจอมันเลยเนี่ยอยู่ไหนของมันก็ไม่รู้
มึงก็พูดเกินไปเปล่ามันก็แอบอยู่แถวนี้แหละ
ถ้าแอบแถวนี้ต้องได้ยินเสียงดินี่ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะเว้ย
แม่งเลยอะไรวะเนี่ย
แล้วเป็นอย่างที่กูพูดอ่ะจะทำยังไง
เนี่ยมึงเป็นอีกแล้ว
อย่างมันไม่ไปไหนไกลหรอกมีมันขวัญอ่อนจะตายอย่างมากสุดก็ผีบางสถานที่มันว่าแหละ
ผีเผลออะไรวะบอกงูฉกยังดูน่าเชื่อถือมากกว่าอีก
เชี่ยพวกมึงเลิกปากหมากันได้ไหมอะถ้าเราไม่เล่นกันแต่แรกอะเราก็คงไม่ต้องมาหามันจนเย็นขนาดนี้หรอก
เอ้ากูว่านี้ไงวะก็กูชวนอ่ะพวกมึงก็เด็กกูไม่ใช่เหรอก็บ้าไม่ว่าเฮียอะไรเลย ฮะใครคิดว่ามันจะหายไปอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นก่อนดิ ไอ้เหี้ยตอนนี้เรายังหามันไม่เจอเลยนะเว้ยแล้วมึงมาทะเลาะกันแบบเนี้ยมันใช่เรื่องเหรอวะรีบหาไม่ให้เจอก่อนจะค่ำเหรอน่ะ
เชี่ยแล้วถ้ามีมันเป็นอะไรจริงๆกันแล้วมันจะเกิด ช่างแม่งกูหาเองก็ได้เว้ยห่า อะไรวะนั่น เหี้ยอะไรวะ ฮัลโหล
ค่ะ อ๋อ ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวอีกสักพักจะกลับแล้วค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
อะไรอะพ่อไอเมย์โทรมาเหรอ
เออเขาโทรมาถามว่าไอเมย์มันจะกลับหรือยังเพราะว่าเริ่มมืดแล้วอะ
อืม
กูก็เลยบอกเขาไปว่าเดี๋ยวอีกสักพักพวกเราก็จะกลับกันแล้ว
อะไรของพวกมันวะ ฟ้าเริ่มมืดขนาดนี้แล้ว มันก็ควรมากันได้แล้วดิ
อืม
ก็เว้นแต่ว่ามันจะกลับมาไม่ได้อะไรเนี่ย
อืม กูว่ามันเริ่มผิดปกติจริงๆแล้วอะมึงแน่ใจนะว่าในบ้านมึง ไม่มีแค่เราจริง
กูแน่ใจคือญาติๆเขาไปต่างจังหวัดกันหมดแล้วอะ
กูว่าเราซวยจริงๆแล้วแน่เลยวะมึงลองโทรถามพ่อแม่มึงก่อนไหม
อืมได้ได้
ไอ้มีนก็ไม่รับเลยอะ
แม่งเขาไม่รับกูเขาไม่รับโทรศัพท์กูกันเลยอะ
อืม
ๆเชียร์แล้ว ส่งข้อความแทนได้ไหมอะเผื่อเขาอ่าน
อืม
ส่งไปแล้วแต่ว่าไม่ขึ้นอ่านเลยสักคน
กูว่า ตอนนี้เราไปหาไอ้มีนก่อนปะล่ะ เหมือนกูเห็นมันเดินไปทางนั้นน่ะกูว่าเราไปตามหามันก่อนก็ดีนะเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน คือมันเริ่มค่ำแล้วอะ
อืม
มึงไปคนเดียว เดี๋ยวมันก็เป็นอะไรอีกคนนึงหรอก เดี๋ยวกูไปเป็นเพื่อน
พวกมึงสองคนถ้าไปไม่เจอมันก็รีบกลับเข้าไปรอในบ้านเลยนะเว้ย
อืม
เออ
เอาไงดีวะพ่อแม่มึงก็ยังติดต่อไม่ได้อะ หรือว่าเราจะเรียกพ่อแม่คนอื่นมาช่วยดี
แล้วมึงจะอธิบายกับเขายังไงล่ะ
พวกมึง
เนี่ย
พวกมึง
มึงใจเย็นก่อนเนี่ย
มึงช่วยกูด้วยพวกมึง
เป็นไร
มึงใจเย็นก่อน
พวกมึงช่วยกูด้วย
เป็นไรอ่ะแล้วทำไมมึงมา
เดี๋ยว
เมื่อกี้
คนเดียวอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
ใจเย็น
เมื่อกี้ กูแค่หันไปอะแล้ว อยู่ดีๆมีอะไรล่าปอก็ไม่รู้อะกูเลยวิ่งออกมา กูไม่ได้ตั้งใจอะกูแค่กลัวเฉยๆอะกูขอโทษ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรมึงไม่เป็นไรมึงไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว เดี๋ยวใจเย็นก่อนกูว่าตอนเนี้ยเรารีบกลับบ้านกันก่อนดีกว่าเหอะ
อืม
ไม่มึง
ฮะ
แต่ทุกคนในบ้านไอ้กี่มันหายไปหมดแล้วนะเว้ยมึงอยู่ตรงนี้ไม่ดีกว่าหรอ
เออเดี๋ยวกูไปคุยกับลินก่อนนะ เดี๋ยวมา
เดี๋ยวแล้วมึงจะไปไหนอะ
ก็กูไม่ได้ไปไหนกูแค่ไปคุยกับมันเฉย
เออเออ
ไอลินมึงไม่คิดว่ามันแปลกๆหรอวะ
เรื่องอะไรอะ
ก็เรื่องไอ้จุ้ยไงดิก่อนหน้านี้กูติดพลาสเตอร์ให้มันดูตอนนี้ดิแม้แต่แผลสักที่ยังไม่มีเลย
เออวะ แล้ว เมื่อกี้มันหาเราเจอได้ไงอะ ไอ้จุ้ยมึงไหวปะ เราไปกันต่อเถอะ
ไปไหนอะเราไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอ
ไม่อะกูว่าเราไปหามันรอบสุดท้ายกัน แล้ว เรากลับไปเจอกันที่บ้านไอ้กี่โอเคปะ
อืมได้เดี๋ยวกูออกไปทีหลังนะ เดี๋ยวเจอกัน
งั้นก็ ระวังตัวนะ
ไอลิน ไอลิน ไอเหี้ยลิน ไอเหี้ย
ดี
อะไรอะไรลูกมีอะไร
ใจเย็นยีอานะลูกใจเย็นยีอา
อะไร เพื่อนหายหมดทุกคนเลยอะ
เออตั้งสติดีเดี๋ยวช่วยดูไม่น่าหายไม่น่าหายไปไหนหรอกใจเย็น
เฮ้ย ไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวช่วยกันหาจะหายไปไหนเล่า
ใจเย็น
ทำไมหายไปได้ไงลูกไหนเล่าดิเป็นไง
เป็นไง
ไม่รู้อะจู่ๆทุกคน
ใจเย็นๆใจดีๆเออใจดีๆใจดีๆทำใจดีๆไว้
ตั้งสติดีๆเดี๋ยวพ่อช่วยหาไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไรร้ายแรงหรอก
ไม่น่ามีอะไรนะ
ใจเย็นก่อน
เออใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นเย็นเย็น
ใจเย็นลูกใจเย็น
ตั้งสติดีหายใจลึก
ไม่เอ้ย แม่งเอ้ย บอกทีรถด้วย